อันดับที่ สิบ Manchester United คือสโมสรฟุตบอลตั้งอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ โดยเริ่มแรกก่อตั้งขึ้นในชื่อสโมสรฟุตบอล Newton Heath แอล วาย อาร์ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด และต่อมาจึงเปลี่ยนชื่อเป็น Manchester United ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง สนามเหย้าของสโมสรคือโอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งจุผู้ชมได้มากกว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน ที่นั่ง โดยปัจจุบันใช้เป็นสนามแข่งขันในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นลีกสูงสุดของฟุตบอลอังกฤษ โดยสโมสรมีฉายาว่าปีศาจแดง หรือผีแดง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เป็นหนึ่งในสโมสรที่คว้าแชมป์และถ้วยรางวัลได้มากที่สุดในฟุตบอลอังกฤษ เคยชนะเลิศในลีก ยี่สิบ สมัย ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่สูงที่สุด เอฟ เอ คัพ สิบสอง สมัย ลีกคัพ หก สมัย และ เอฟ เอ Community Shield ยี่สิบเอ็ด สมัย และ Manchester United ยังคว้าแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สาม สมัย ยูฟ่ายูโรปาลีก หนึ่ง สมัย